ย้อนกลับไปสมัยไพรมาตคอวัสคอแลกยังอยู่ในดวงจันทร์คุกไลซิอุส ไลซิอุสนี่คือชื่อเดิมนะครับไอ้ดวงจันทร์ดวงนี้หลังจากคอวัสคอแลกรับตำแหน่งไพรมาตก็เปลี่ยนชื่อจากเดิมไลซิอุสเป็นเดลิเวอร์แลนด์ซึ่งตอนที่คอวัสคอแลกกลายเป็นหัวเรือใหญ่นำชาวคุกต่อสู้ปลดแอกตัวเองจากรัฐบาลของดาวหลักด้วยความที่เหล่าชาวคุกที่เข้าร่วมมีความกังวลว่าฝั่งรัฐบาลอาจจะส่งคนแฝงตัวเข้ามาเป็นซามูในคุกเพื่อมาปิดคอวัสคอแลกที่เป็นผู้นำพวกชาวคุกที่เข้าร่วมก็เลยจัดตั้งบอดี้การ์ดคอยคุ้มกันหัวเรือคอวัสคอแลกขึ้นมาและต่อมาหลังจากที่คอวัสคอแลกรับตำแหน่งไพรมาตและเข้าร่วมกับจักรวรรดิมนุษย์ Imperial of Man ไอ้พวกบอดี้การ์ดสมัยยังอยู่ในคุกก็ตามมาเป็น Space Marine ด้วยแล้วก็ได้ก่อตั้งหน่วยบอดี้การ์ดส่วนตัวของไพรมาตคอวัสคอแลกขึ้นภายใต้ชื่อหน่วย Shadow Warden ว่ากันว่า Space Marine หน่วย Shadow Warden ไม่เคยถูกใครสังเกตเห็นเลยสักครั้งว่าพวกนี้มีตัวตนและว่ากันว่าอีกว่า Space Marine กลุ่มนี้จะแฝงตัวอยู่ทุกที่ไม่ว่าไพรมาตคอวัสคอแลกจะเดินไปที่ไหนและถ้าเกิดว่ามีใครมาซีเลงมาซาเวียไพรมาตคอวัสคอแลกพวกเขาก็พร้อมที่จะสูลิงทันทีซึ่งในยุคนั้นหัวหน้าของหน่วย Shadow Warden ก็คือ Space Marine ที่มีชื่อว่าเกอริสอาร์เรนดี Veteran Marine ทหารผ่านศึกจากมหาสงครามรวบรวมดาวอาณานิคม Great Crusade ซึ่งช่วง Horus Heresy ในสมรภูมิดาวอิสวานหัวหน้าอาเรนดีก็เข้าร่วมครับและน่าจะไม่รอดสงองนอนตายกองอยู่กับศพพวก Space Marine ฝั่งภักดีนั่นแหละแต่หลังจากนั้นไม่นานหัวหน้าอาเรนดีก็กลับมาท่ามกลางความสงสัยของทุกคนว่าแม่งจะทรยศไปแล้วหรือเปล่าและกลับมาเพื่อแฝงตัวเป็นหนอนบ่อนไส้จนกระทั่งหัวหน้าอาเรนดี้ได้สารภาพกับไพรมาตคอวัสคอแลกว่าที่เขารอดมาได้ก็เพราะว่าเขาลากพวกทรยศไปตีกับสลาแมนเดอร์และไอออนแฮนด์ Space Marine Legion เมื่อได้จังหวะเขาก็ขึ้นยานเล็กหนีออกมาจากดาวอิสวานที่ 5 จนรอดตายในที่สุดไพรมาตคอวัสคอแลกก็เลยสั่งให้หัวหน้าอาเรนดี้พร้อมลูกทีมไปต่อสู้กับฝั่งทรยศที่ดาวดวงหนึ่งคือตอนนั้นสงคราม Horus Heresy มันยังไม่จบนะครับตอนนั้นมันถึงแค่สมรภูมิระบบดาวอิสวานจบไปแล้วเฉยๆจะบอกว่าสงครามกบฏฮอรัสมันเพิ่งเริ่มก็ได้แต่ระหว่างการเดินทางไปภารกิจของหัวหน้าอาเรนดี้ไพรมาตคอวัสคอแลกแม่งโดนฝั่งทรยศจับตัวไปครับพอหัวหน้าอาเรนดี้รู้ข่าวก็ทิ้งภารกิจแล้วก็เดินทางไปช่วยไพรมาตคอวัสคอแลกจนสำเร็จและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเกอริสอาเรนดี้หัวหน้าหน่วยบอดี้การ์ด Shadow Warden ก็กลายเป็นหนึ่งใน Raven Guard Space Marine ที่สนิทกับไพรมาตคอวัสคอแลกที่สุดต่อมาเมื่อสงคราม Horus Heresy จบลงปีที่ 21 ในสหัสวรรษที่ 31 ไพรมาตโรบูเต้กาลิมานก็ออก codex อันใหม่บังคับให้ Space Marine Legion ต้องแตกออกเป็น chapter ซึ่งหัวหน้าอาเรนดี้ก็ได้ถูกเรียกตัวให้ไปรับตำแหน่ง Chapter Master ของ chapter ใหม่ที่แตกออกมาจาก Raven Guard Space Marine Legion ภายใต้ชื่อ Black Guard และในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึง Space Marine Chapter Black Guard กองพันปืนหนักจอมซุ่มแห่งจักรวาล Warhammer 40k ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ นี่คือเสื้อคนดีคือคนรักแมวรุ่นที่ 2 ใส่เล่นกีตาร์ก็เท่ ใส่เล่นกับแมวก็เท่ ใส่ดูซีรีส์ก็เท่ ใส่ไม้แขวนเสื้อตากไว้เฉยๆก็ยังเท่ เสื้อตัวนี้มีอิทธิฤทธิ์ครับทำให้ผู้ที่สวมใส่หน้าตาดีขึ้น 50% ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าปกติคนรักแมวจะไม่ตอบคอมเมนต์ใต้คลิป จะกดหัวใจให้เฉยๆ ซึ่งกติกาการแจกเสื้อคนดีคือคนรักแมวรุ่นที่ 2 ผมจะหยิบคอมเมนต์ที่ถูกใจมาตอบคำถามท้ายคลิป เดือนละ 2 คำถาม คนรักแมวเลือกคอมเมนต์ไหน เจ้าของคอมเมนต์ก็รับไปเลย เสื้อคนดีคือคนรักแมวรุ่นที่ 2 1 ตัว โดยการตอบคำถามท้ายคลิปจะอยู่ในคลิปที่ 2 ของเดือน เริ่มเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2025 โดยมีข้อแม้คือห้ามสแปมคำถามแบบคลิปหนึ่งถามรัวๆเป็น 10 เม้นต์แบบนี้ไม่เอานะครับ ขอให้คอมเมนต์อย่างเป็นธรรมชาติ และพิเศษสำหรับสมาชิก member ของช่องคนดีคือคนรักแมว ที่มีความประสงค์อยากได้เสื้อคนดีคือคนรักแมวรุ่นที่ 2 ก็ให้ติดต่อมาที่เพจ Facebook คนดีคือคนรักแมว ผมจะขายให้ในราคาเท่าทุนแบบไม่เอากำไรแม้แต่บาทเดียว แถมเข้าเนื้อตัวเองค่าส่งอีกต่างหาก ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องคนดีคือคนรักแมวนะครับ ปีไหนไม่รู้นะครับ แต่อยู่ในสหัสวรรษที่ 42 นี่แหละ จู่ๆก็เกิดมีกบฏแยกดินแดนขึ้นในดาวอาณานิคมมนุษย์ประเภทดาว Hive World ดวงหนึ่ง ที่อยู่ใน segment อัลติมาเป็นดาวที่ชื่อว่า Ichar IV ซึ่งเบื้องหลังของกบฏแยกดินแดนพวกนี้คือกลุ่มลัทธิซีนอส Genestealer ครับ และต่อมาปีที่ 992 ในสหัสวรรษที่ 42 Tyranid Hive Fleet Kraken ก็ปรากฏตัว ไอ้กบฏ Ichar IV แบบเต็มๆคนรักแมวเคยเล่าไปแล้วนะครับในคลิปรวม Tyranid มฤตยูแดกจักรวาลสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูคนรักแมวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ Kraken นี่ขนาดฝูงมันใหญ่กว่า Hive Fleet Behemoth ก่อนหน้านี้แบบโคตรๆเลยครับ ฝูงเดียวสามารถตีเผ่าอื่นได้อย่างน้อย 3 ที่พร้อมกัน คือ 1 ดาว Ichar IV ของมนุษย์ 2 Craft World เอียเดนของเอลดาและ 3 ดาวโซธาดาวอาณานิคมมนุษย์ประเภท Civilized World ที่อยู่ใน segment อัลติมาดาวดวงนี้เป็นดาว homeworld ของ Scions of the Emperor Space Marine Chapter นะครับ ซึ่งผลจากการบุกของ Tyranid พันแดกหลากหลาย Hive Fleet Kraken ก็ทำให้ดาวโซธาแม่งหัวโล้นกลายเป็น Dead World เลยครับ และ Scions of the Emperor ก็ต้องเปลี่ยนดาว homeworld ไปดาวดวงอื่น ซึ่งก่อนหน้าที่ Tyranid Hive Fleet Kraken จะมาถึงดาว Ichar IV ก่อนหน้านั้น 2 ปี ระหว่างทางมันได้แวะไปที่ดาวอาณานิคมมนุษย์ดวงหนึ่งครับ ไม่รู้อยู่ segment ไหน ดาวประเภทอะไรก็ไม่รู้ เป็นดาวอาณานิคมมนุษย์ดวงหนึ่งที่ชื่อว่าดูมก๊อก ซึ่งดาวดวงนี้เป็นดาวที่ถูกคุ้มครองโดย Black Guard Space Marine Chapter ซึ่งการต่อสู้กับฝูง Tyranid Hive Fleet Kraken Black Guard Space Marine Chapter เลือกใช้ปืนใหญ่ที่ชื่อว่า Thunderfire มาใช้งานครับ Thunderfire Cannon มันคือโคตรป้อมปืนเคลื่อนที่จะเรียกยังไงดีมันไม่ใช่ปืนใหญ่แต่กระสุนมันใหญ่กว่ากระสุน bolter ทั่วไปแบบโคตรๆซึ่งปืนชนิดนี้จะมี 4 ลำกล้องตั้งอยู่บนล้อตีนตะขาบ ไม่ใช่รถถังนะครับ แต่เป็นป้อมปืนที่สามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้ Techmarine คนเดียวบังคับทั้งขับทั้งยิง ซึ่งพลังการทำลายล้างของ Thunderfire Cannon ก็รุนแรงถึงขนาด ยิง Space Marine นัดเดียวตัวแตกไปเลย แถมซากร่างของเหยื่อแม่งก็กระเด็นไปไกลเป็นกิโล ว่ากันว่าถ้าไม่ใช่คนบ้าก็ต้องเป็นคนโง่เท่านั้น ที่จะเห็นปืนชนิดนี้แล้วไม่วิ่งหนี Tyranid Hive Fleet Kraken ลงมาละลอกแรก Black Guard Space Marine Chapter ก็ระดมยิงแบบดอกเดียวฝูง Tyranid ที่ลงมาถึงกับสะง่องทั้งหมดละลอกแรกผ่านไป Hive Mind แม่งก็ส่งฝูง Tyranid มาอีก Black Guard ก็ยิงอีก พอละลอก 3 ลงมาก็เหมือนเดิม และในที่สุด Hive Mind ของ Tyranid Hive Fleet Kraken ก็สั่งฝูงให้เลี้ยวออกเพื่อถอนตัวจากดาวดูมก๊อกก่อนจะมุ่งหน้าไปที่ดาว Ichar IV ว่ากันว่าในสมรภูมิครั้งนี้ Black Guard Space Marine Chapter ไม่เสียกำลังพลแม้แต่คนเดียว Black Guard Space Marine Chapter จะสวมชุด Power Armor สีขาว แต่หมวกเกราะไหล่และถุงมือจะเป็นสีดำ ตรานกอินทรีอากิล่าหรือกะโหลกปีก Imperialist ที่อยู่ตรงหน้าอกจะเป็นสีแดง ซึ่งความเท่อีกอย่างของ Space Marine Chapter นี้คือสีตรงหัวเข่าด้านขวา สีตรงหัวเข่าด้านขวาจะบ่งบอกถึง company ที่สังกัดครับ เช่นสีขาวก็ company ที่ 1 สีเหลืองสีแดงสีเขียวก็ company ที่ 2 3 4 ตามลำดับ ตราประจำ chapter Black Guard Space Marine Chapter จะใช้สัญลักษณ์เป็นรูปสายฟ้าสีขาวในกรอบวงกลมสีแดง Black Guard Space Marine Chapter เป็น Space Marine ที่ถนัดเรื่องการซุ่มโจมตีตามสไตล์ Raven Guard Space Marine Legion ที่สืบทอด gene seed มา แต่จะพิเศษตรงที่ Space Marine พวกนี้เอาอาวุธหนักและปืนใหญ่จำนวนมากเข้าไปซุ่มยิง ย้ำนะครับว่าจำนวนมาก คือถ้าเราเห็นว่าจู่ๆก็มีห่ากระสุนปืนใหญ่ พุ่งออกมาจากป่าถล่มฐานศัตรูจนพื้นที่ทั้งหมดย่อยยับเป็นหลุมอุกกาบาตก็ให้เดาได้เลยว่า Space Marine ที่ซุ่มอยู่ในป่าคือ Black Guard Space Marine Chapter บางสมรภูมิแม่งเอารถถัง Rhino รุ่น Vindicator ไปซุ่มในป่าด้วยซ้ำ Rhino Tank Vindicator เป็นรถถัง Rhino แบบพิเศษ เป็นรถถังที่มีเกราะด้านหน้าโคตรหนาทำให้มองเผินๆจะคล้ายกับรถเกตติดปืน ว่ากันว่าปืนใหญ่ของ Rhino Tank Vindicator ยิงนัดเดียวนี่คือป้อมปราการหายทั้งหลังเลยครับ ซึ่งรถถังชนิดนี้เป็นรถถังที่หวังผลการทำลายระยะใกล้ เหมาะสำหรับการทำลายบังเกอร์หรืออาคารบ้านเรือนที่ฝั่งศัตรูใช้เป็นที่ซ่อนตัว ปัจจุบัน Black Guard Space Marine Chapter หลังจาก Primarch คอวัสคอลเลกจากไป gene seed ของพวกเขาก็ค่อยๆเสื่อมลง และมันก็ส่งผลให้อวัยวะบางอย่างของ Astartes ที่ควรจะทำงานได้ดีก็ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ถึงขั้นว่าบางความสามารถของ Space Marine Astartes จาก Black Guard Space Marine Chapter แม่งใช้ไม่ได้เลยครับ แต่ความกากทางกายก็ทดแทนด้วยสไตล์การต่อสู้ ที่เอาอาวุธหนักจำนวนมากเข้าไปซุ่มในป่าทำให้ทุกครั้งที่ผู้ใดก็ตาม เมื่อต้องสู้กับ Black Guard Space Marine Chapter จะต้องโดนห่ากระสุนปืนใหญ่จำนวนมหาศาลยิงออกมาจากป่าจนสุดท้ายเมืองทั้งเมืองก็กลายเป็นเพียงเศษซากปรักหักพัง